สวัสดีครับคอนเทนต์ในวันนี้นะผมจะพาทุกคนมารีวิวแล้วก็มาเจอกับประสบการณ์การใช้งานเลนส์ Sigma หกสิบ หกร้อย f สี่จุดห้า ถึง หกจุดสาม รหัส DG DN OS Sport นะครับเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ Telephoto ที่ผมอยากจะใช้มานานแล้ว เพราะว่าเห็นระยะของเลนส์เนี่ยเป็นเลนส์ที่ทำให้เราพอประมาณการได้ว่ามันจะให้มุมมองที่หลากหลายนะครับ เพราะว่าระยะ หกสิบ มิลเนี่ยกับการถ่ายภาพภูเขาแล้วก็ถ่ายภาพวิวเนี่ยสามารถถ่ายได้เยอะนะครับแล้วก็ช่วงเลนส์ในการถ่ายภาพพวก landscape พวกภาพภูเขาต่างๆที่ผมชอบไปเนี่ยจะใช้ระยะตั้งแต่ สองร้อย ขึ้นไปนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมมีแค่เลนส์ Sigma เจ็ดสิบ สองร้อย เอฟ สองจุดแปด เท่านั้นนะครับในการถ่ายภาพหลายๆระยะเนี่ยผมไม่สามารถที่จะซูมเกินระยะ สองร้อย เข้าไปได้นะครับทำให้การถ่ายภาพพวกภูเขาทุกครั้งเนี่ยผมก็คาดหวังว่าอยากจะใช้ระยะที่มันเกิน สองร้อย ขึ้นไปบ้างนะครับจนมีเลนส์ตัวนี้มานะครับซึ่งเลนส์ตัวนี้ผมยืมทาง Sigma มาใช้นะครับแล้วก็เอามา test กับการใช้งานจริงๆว่ามันจะได้ภาพตามความคาดหวังไหมนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าที่ผมทดสอบมาเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเลนส์ตัวนี้ยังถ่ายภาพอะไรๆได้หลายอย่างเยอะครับเดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังว่าเลนส์ตัวนี้มันมีข้อดียังไงแล้วภาพที่ผมได้เนี่ยมันให้โอกาสอะไรกับการถ่ายภาพเราได้บ้างครับมาดูโจทย์ในการถ่ายภาพของผมรอบนี้กับเลนส์ตัวนี้ก่อนนะครับก็คือเลนส์ตัวนี้ผมใช้อยู่สองช่วงหลักๆนะครับในการถ่ายภาพอย่างแรกคือถ่ายภาพพวกภูเขานะครับไม่ว่าจะเป็นแสงเช้าแสงเย็นผมก็จะชอบใช้เลนส์ telephoto ในการถ่ายนะครับระยะที่ใช้มักจะเป็นระยะที่แบบสักหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยนะครับประมาณนี้สองร้อยขึ้นไปแหละนะกับภาพอีกที่หนึ่งก็คือจะเป็นตามคาเฟ่ต่างๆนะครับที่มันอาจจะมีโอกาสถ่ายพวกแกะพวกภาพวิวทั้งหลายนะครับหลักๆก็จะเป็นวิวแหละแต่วิวจริงๆหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะต้องใช้เลนส์ ultra wide เลนส์มุมกว้างแต่ที่จริงแล้วนะครับถ้าเกิดคุณมาเที่ยวต่างจังหวัดแล้วเป็นภูเขาเนี่ยคุณจะต้องใช้เลนส์ที่มีช่วงซูมที่เยอะหน่อยในการถ่ายเพราะว่าคุณจะต้องดึงระยะไกลๆจากตรงนั้นเข้ามานะครับเพราะงั้นภาพที่ถ่ายที่คุณเห็นตอนนี้ก็จะเป็นพวกภูเขาพวกภาพหมอกตอนเช้าแสงดวงอาทิตย์ตอนเช้าแล้วก็ภาพตามฟาร์มแกะต่างๆที่ผมถ่ายมาเพื่อให้เห็นว่าเลนส์ตัวนี้ช่วงซูมไกลๆเนี่ยที่จริงแล้วมันถ่ายได้หลากหลายนั่นเองครับเดี๋ยวมาเริ่มที่ข้อดีอย่างแรกของเลนส์ตัวนี้นะครับก็คือช่วงระยะของเขานะครับคือ หกสิบ หกร้อยนะครับคือมันเป็นช่วงที่กว้างมากๆนะครับข้อดีของช่วง หกสิบ หกร้อยเนี่ยเอาช่วง หกสิบ ก่อนนะครับการถ่ายวิวเนี่ยถ้าเกิดผมมีเลนส์พวก เจ็ดสิบ สองร้อย ใช่ไหมอ่าช่วงกว้างสุดเนี่ยมันจะยังไม่กว้างเท่าไหร่นะครับเจ็ดสิบเนี่ยถ่ายภูเขาเนี่ยถามว่าได้ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้ามีแบบหกสิบเนี่ยถึงดูจะต่างไม่เยอะนะครับมันยังให้เฟรมที่กว้างอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นแสงตอนเช้าที่ผมเจอเนี่ยหลายๆเฟรมเนี่ยพอได้ช่วงหกสิบนะเราหมุนถ่ายแนวตั้งแนวนอนหลายจังหวะเนี่ยในระยะหกสิบมันเป็นมุมกว้างที่กำลังพอดีเลยนะครับกับการถ่ายพวก landscape พวกภูเขาที่อยากได้มิติที่มันแบบมีความใกล้เคียงกับมิติของสายตาจริงๆเพราะว่ามันใกล้เคียงกับระยะห้าสิบเนาะช่วงหกสิบเนี่ยก็จะถ่ายได้เยอะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพอมันเป็นระยะหกสิบเนี่ยหลายๆช็อตที่เราอยากจะถ่ายรูปที่เป็นช็อตทั่วไปเนี่ยหกสิบมันไม่ต้องถอยหลังเยอะไงมันมีความใกล้เคียงกับระยะห้าสิบอยู่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะจัดเฟรมได้ง่ายแล้วก็ช่วงซูมเนี่ยไม่ได้ไกลมากจนเกินไปหกสิบเนี่ยก็ให้มุมมองที่แบบกว้างๆดีสำหรับการถ่ายภาพวิวถ่ายท่องเที่ยวครับแต่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือระยะที่เกินหกสิบขึ้นไปนะครับไปจนถึงสองร้อยจนถึงหกร้อยเนี่ยมันจะให้มุมมองและมิติที่แตกต่างจากเดิมนะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปภูเขาไปถ่ายภาพวิวใช่ไหมเราก็จะเห็นภูเขา ปกติก็ยกขึ้นมาถ่ายทั่วไป แต่ที่จริงแล้วถ้าคุณสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับในเฟรมบางอย่างที่คุณเห็นภาพกว้างๆเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีมุมมองที่น่าสนใจอยู่ยกตัวอย่างเช่นภูเขาที่เป็น layer ซ้อนกันเข้าไปอย่างเงี้ยพอเราใช้ช่วงซูมเยอะๆหน่อยเนี่ย layer ของแต่ละภูเขาเนี่ยมันจะถูกแบบบีบเข้ามาใกล้กันมากขึ้นนะมิติมันจะแคบลงทำให้ความน่าสนใจตรงนั้นมันเกิดขึ้นทันทีนะครับพวกทะเลหมอกตอนเช้าพวกแสงหมอกตอนเช้าเนี่ยแล้วก็แสงดวงอาทิตย์ที่มันกระทบเนี่ยมันจะมีความโดดเด่นขึ้นมาทันทีแล้วยิ่งคุณใช้ช่วงซูมโฟกัสไปในแต่ละจุดนะครับมันก็จะได้เฟรมที่หลากหลายเรียกได้ว่าจุดหนึ่งเนี่ยคุณแค่หมุนกล้องซ้ายขวาเนี่ยได้รูปที่เยอะเลยนะครับอีกทั้งถ่ายแนวตั้งแนวนอนมันก็เป็นเรื่องราวคนละแบบด้วยนะครับทำให้เลนส์ตัวนี้มันถ่ายภาพได้เยอะมากจุดหนึ่งเนี่ยผมยืนถ่ายแบบได้หลายสิบนาทีแล้วก็ได้รูปมาเยอะมากนะครับแม้ว่าภูเขาเนี่ยมันจะเป็นลูกเดียวกันนะครับเพียงแค่เปลี่ยนมุมมองเนี่ยมิติและการเล่าเรื่องเนี่ยมันจะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงแล้วก็เรื่องราวก็ไม่เหมือนกันด้วยครับจุดเด่นที่สองของเลนส์ตัวนี้นะครับก็คือเรื่องของความคมชัดนะครับเลนส์ตัวนี้จะอยู่ในกลุ่มสปอร์ตนะครับซึ่งเป็นเลนส์ระดับมืออาชีพของทาง Sigma แน่นอนเลนส์มืออาชีพของ Sigma สองตัวที่ผมใช้มาแล้วประสิทธิภาพดีจริงๆนะครับก็คือ Sigma Art เนาะก็เน้นความคมชัดไปเลยนะครับแต่เน้นประสิทธิภาพสูงความคมชัดด้วยเนี่ยก็จะเป็นเลนส์กลุ่มสปอร์ตนะครับที่แบบความคมชัดเนี่ยได้แน่นอนนะครับแล้วก็การโฟกัสอะไรเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของความรวดเร็วไปด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นระดับสปอร์ตไงมันจะมีการใช้งานในระดับพวกกีฬาพวกอาการใช้ความเร็วด้วยนะครับเลนส์ตัวนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มนั้นนะครับความคมชัดมันก็ทำได้ทีนี้มาคุยกันถึงเรื่องความคมชัดกันก่อนครับหลายคนน่าจะพอรู้นะครับว่าเลนส์ที่มันมีช่วงซูมเยอะมากๆเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เกิดความคมชัดที่ดีเนี่ยก็ยากตามไปด้วยนะครับเลนส์ตัวนี้ หกสิบหกร้อยเนี่ยเป็นช่วงที่แบบโหเรียกได้ว่าสิบเท่าเลยนะจากหกสิบไปจนถึงหกร้อยเนี่ยสิบเท่าเลยนะครับความคมชัดของทาง Sigma ที่ทำตัวนี้ดีมากๆนะครับความคมใช้ได้ทุกช่วงซูมนะครับผมถ่ายภาพมาเนี่ยเอาไปใช้บนวิดีโอที่คุณเห็นในรีวิวตอนนี้นะครับแล้วก็ใช้ในภาพนิ่งที่ลงบนโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นบน Facebook แล้วก็มีเดียอื่นเนี่ยสามารถใช้งานได้ความคมชัดเนี่ยเพียงพอนะครับสำหรับการทำงานจริงๆจังๆเลยนะอาจจะมีบางคนที่เคย test มานะครับในช่วงที่มันแบบประมาณสักหกร้อยบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันคมลดลงมานิดนึงนะครับเมื่อเทียบกับช่วงอื่นของเลนส์ตัวนี้นะแต่จากการใช้งานของผมนะครับประสิทธิภาพของเลนส์ตัวนี้ที่ทำงานมานะครับทุกช่วงซูมเนี่ยถือว่าพึงพอใจนะครับกับความคมชัดที่มันได้นะครับแล้วก็ช่วงหกร้อยเนี่ยผมถ่ายมาหลายจุดมากๆไม่ว่าจะเป็นวัตถุเล็กๆที่อยู่ไกลๆนะครับเป็นคนพายเรืออยู่ไกลๆเลยแล้วแบบภาพเล็กนิดเดียวเราสามารถที่จะถ่ายกลับมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นรูปที่ใช้งานได้จริงแล้วก็ใช้ได้ทุกระยะนะครับมันเป็นเลนส์ที่เพียงพอสำหรับการทำงานนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานอาชีพหรือว่าจะเป็นการถ่ายภาพเหมือน content creator แบบผมนะครับที่ทำงานแบบท่องเที่ยวถ่ายรูปหลากหลายเน้นเอาไปใช้บนโซเชียลมีเดียเลนส์ตัวนี้ความคมชัดก็เพียงพอในการใช้งานแล้วก็หลายครั้งนะครับที่ผมถ่ายแสงเช้าแสงเย็นมีการถ่ายย้อนแสงตรงๆนะครับถ่ายมาภาพก็คมชัดตามปกติผมก็รู้สึกว่ามันเพียงพอสำหรับการทำงานนะแล้วก็อย่าลืมระยะมัน หกสิบหกร้อย เลยอ่ะมันให้ช่วงที่กว้างนะครับแต่ความคมชัดยังทำได้ดีเก็บรายละเอียดได้ดีและได้จังหวะภาพที่เยอะความคมชัดตรงนี้ผมมั่นใจว่ามันเพียงพอสำหรับการทำงานครับจุดเด่นที่สามนะครับคือเรื่องของการโฟกัสอย่างที่บอกเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ระดับสปอร์ตนะครับแล้วก็เป็นรหัสใหม่คือ DG DN ใช่ไหม มันก็เลยมาพร้อมกับมอเตอร์ เอช แอล เอ นะครับ คือการโฟกัสเนี่ยมันจะเร็วมากทุกครั้งที่ผมทำงานกับเลนส์ตัวนี้แทบจะไม่ต้องรอนะครับ แล้วกล้องที่ผมใช้เนี่ยมันก็เป็นกล้อง Panasonic Lumix เอส ไฟว์ Mark ทู นะครับ ซึ่งใช้ระบบ Auto Focus เป็น Phase Detection แล้วนะครับ การโฟกัสรวดเร็วนะครับ หลักๆเนี่ยถ้าเป็นการถ่ายภาพพวกแกะพวกตามฟาร์มที่มีวัตถุชัดเจนอะไรพวกนี้ผมก็จะใช้ Auto Focus ที่เป็น Tracking เลย ก็ให้ Tracking สัตว์ไปนะครับ แล้วก็ถ่ายปั๊บปั๊บปั๊บไปเลยนะครับ รูปมันก็ได้คมชัดนะครับ กล้องก็โฟกัสได้แม่นยำมากนะครับ สั่งเลนส์ได้แบบรวดเร็วทันที ถ้าเป็นการโฟกัสพวกภูเขาอะไรพวกนี้นะครับ บางครั้งผมก็มีการใช้งานโฟกัสเป็นจุดนะครับ บางครั้งก็อาจจะมีใช้ manual บ้าง ถ้าอยากได้ความพึงพอใจของตัวเองนะครับ แต่หลักๆเรื่องของ tracking เรื่องของโฟกัสที่รวดเร็ว Sigma ตัวนี้หายห่วงนะครับ เพราะว่าเขาเอามาใช้ถ่ายภาพกีฬาด้วย แต่โจทย์รอบนี้ผมถ่ายภูเขาเป็นหลักเนาะ เรื่องของการโฟกัสวัตถุ object ต่างๆนะครับ รวมไปถึงการถ่ายภาพภูเขาเนี่ยรวดเร็วพึงพอใจแน่นอนนะครับ ไม่ถึงกับต้องรอกดปุ๊บชั่วอึดใจเดียวก็คือโฟกัสเข้าแน่นอนครับจุดเด่นที่สี่นะครับ เลนส์ตัวนี้จะมี collar มาด้วยนะครับ collar อยู่ตรงนี้ collar ใช้ทำอะไรสำหรับมือใหม่ที่อาจจะเพิ่งเคยดูคอนเทนต์เกี่ยวกับเลนส์ telephoto ครับ collar ก็จะเป็นตัวที่คอยยึดตำแหน่งตัวเลนส์นะครับให้มันอยู่ balance ตรงกลางตรงนี้นะครับ มันก็มีข้อดีหลายอย่างคือเลนส์พวกนี้มันจะมีน้ำหนักเยอะบริเวณด้านหน้าเนาะพอมี collar เนี่ยมันทำให้ยึดบริเวณตรงกลางของเลนส์เนี่ยทำให้ขาตั้งเนี่ยมัน balance ได้ดีนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยไม่ได้ทิ้งไปด้านหน้าหนักเกินไปนะครับกับอีกอย่างหนึ่งนะครับคือเรื่องของการถ่ายแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะพอมี collar ปุ๊บถ้าเราหมุน collar ตรงเนี้ยนะครับหมุนแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเลนส์เนี่ยให้ถ่ายแนวนอนได้หรือแนวตั้งก็ได้ตามสะดวกนะครับอย่างที่เห็นนะครับภาพ landscape ที่ผมถ่ายกับเลนส์ตัวนี้ส่วนใหญ่ผมจะชอบถ่ายแนวตั้งมากๆเพราะว่ามันเป็นมิติที่ดูเจาะจงแล้วก็แคบมากกว่าเดิมนะครับคือเฟรมมันดูแบบแคบกว่าเดิมเนาะเป็นแนวตั้งเนี่ยผมก็จะชอบถ่าย landscape แต่ว่าเป็นแนวตั้งนะมันก็ได้ความสนุกอีกแบบนึงเหมือนกันหรือบางครั้งเราอยากสลับไปถ่ายแนวนอนเนี่ยเราก็สามารถที่จะหมุน collar แล้วก็ปรับถ่ายแนวนอนได้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งข้อดีของตัว collar เนี่ยข้างล่างมันเป็น plate ที่ใช้กับ Arca Swiss ได้แปลว่าเวลาที่เราใช้ขาตั้งแบบ Arca Swiss นะครับเราไม่ต้องใช้ plate เลยเราใช้ collar ตัวนี้ติดเข้ากับขาตั้งกล้องแล้วก็ล็อกขาตั้งกล้องได้เลยครับทำให้การถ่ายภาพของเราแนวตั้งแนวนอนเราถ่ายภาพได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายมากๆสำหรับการทำงานครับติดตั้งก็แบบแป๊บเดียวเองครับแล้วก็ข้อดีของเลนส์ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของระบบการสั่นในตัวนะครับเขามีการสั่นในตัวเพื่อชดเชยการสั่นไหวเวลาที่เราใช้ช่วงซูมเยอะๆนะครับอย่างเช่นระยะแบบสี่ร้อยขึ้นไปเนี่ยคือมือคนสั่นแน่นอนนะครับเลนส์ตัวนี้ก็มีการสั่นทำให้เราถือได้นิ่งขึ้นบ่อยครั้งนะครับผมก็ไม่ได้ใช้กับขาตั้งนะก็ยกถ่ายแบบตรงๆไปเลยนะครับการสั่นมันก็ทำงานได้ดีนะครับแต่ว่า shutter speed ที่ผมใช้ครับผมก็ใช้ตามหลักของมันนั่นแหละนะครับก็คือระยะเลนส์เท่าไหร่ผมก็ใช้ shutter speed ตามนั้นอย่างผมใช้ที่หกร้อยเนี่ยผมก็ใช้ speed หกร้อยนะครับหลักๆก็จะคาไว้ที่หกร้อยไปเลยแล้วก็ถ่ายรูปนะครับอันนี้คือแบบ safe safe ไว้เนาะแต่การสั่นก็จะช่วยในเรื่องของบางจังหวะช่วงเช้าเนี่ยผมอยากถ่ายแบบ speed ลงมานิดนึงประมาณเกือบๆวินาทีอะไรเงี้ยก็ มีการใช้การสั่นบ้าง มันก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะ ลองดูการ setting กับการใช้งานของเรานะ แต่ผมลองใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าใช้กับขาตั้งแล้ว แล้วก็มีบางครั้ง drop speed ลงมา การสั่นก็ทำงานได้ดีอยู่ครับ ต่อมาเรามาดูข้อสังเกตในการพิจารณาเลนส์ตัวนี้นะครับ ข้อดีเนี่ยผมพูดไปเยอะแล้ว รอบนี้ขอพูดถึงข้อสังเกตหรือว่าข้อแลกเปลี่ยนของเลนส์ตัวนี้กันบ้างนะครับ อย่างแรกคือเลนส์ตัวนี้น้ำหนักมันเยอะนะครับ น้ำหนักเยอะขนาดไหน หนักอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะครับ คือ สองโลครึ่งบวกกับกล้องอีกนะครับ ก็ประมาณ สาม โล เวลาที่เดินทางถือไปมาเนี่ย บอกตรงๆ เอาแค่นั่งรีวิวถืออย่างเงี้ย มันก็มีเมื่อยเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นการใช้งานกับเลนส์ตัวนี้คุณจะต้องพิจารณาเรื่องของน้ำหนักที่คุณรับได้ด้วยนะ สำหรับผมเนี่ยผมใฝ่ฝันกับเลนส์ระยะเนี้ยมานานแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าโอเคหนักหน่อยเนี่ยทนกับมันได้นะครับ แล้วก็อยู่กับมันได้ แต่ถ้าจะให้ถือทั้งวันเลยเหรอ ผมคิดว่าก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ก็หนักเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นเลนส์ตัวนี้ก็จะเป็นเลนส์ที่มีน้ำหนักประมาณหนึ่ง เวลาใช้งานหรือเวลาเดินทางเนี่ยอาจจะต้องมีการคิดวางแผนระดับหนึ่งว่าจะต้องวางของที่ไหน จะต้องพักกี่นาทีนะครับ แล้วถ่ายจังหวะไหน มันไม่ใช่เลนส์ที่จะพกๆเล่นๆไปแล้วก็ถ่ายไปได้นะ ยกเว้นคุณจะมีรถแล้วก็วางกล้องในรถถ่ายเสร็จก็โยนลงรถยกขึ้นมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าต้องไปกับมันตลอดเหรอ อาจจะต้องมีการวางแผนเยอะหน่อยนะ เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะนะครับ แล้วก็บวกกับตัวกล้อง อันเนี้ยคือเซตเนี้ยอาจจะประมาณสักสามกิโลแล้ว แต่ถ้าคุณรวมกับเลนส์ตัวอื่นล่ะ ถ้าคุณมาพร้อมกับเลนส์ fix อีกตัวสองตัวล่ะ ถ้ามาพร้อมกับเสื้อผ้าล่ะ อาจจะเป็นน้ำหนักที่น่ากังวลเหมือนกันอันนี้อาจจะต้องพิจารณาดูครับ เรื่องของน้ำหนักข้อแรกครับ ข้อกังวลอย่างที่สองนะครับ คือเลนส์ตัวนี้ไซส์มันใหญ่ เวลาที่กระเป๋าจะแบกไปเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะต้องเป็น backpack ที่รองรับเลนส์ tele ใหญ่ๆหน่อยนะครับ มันก็จะไม่ค่อย compact เท่าไหร่เวลาเดินทางท่องเที่ยวเนาะ มันจะต้องมาพร้อมกับเป้ไซส์ใหญ่ ซึ่งถ้าคนที่ไม่มีรถส่วนตัวเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงเวลาเดินทางนะครับ หรือว่าถ้าไปเนี่ยก็ต้องยอมลดพื้นที่ในกระเป๋าลงให้ใส่เลนส์ตัวนี้ได้ แล้วก็แลกเปลี่ยนกับเสื้อผ้าหรือเลนส์ตัวอื่นที่จะต้องลดลงไปบ้างนะครับ เพื่อให้เลนส์ตัวนี้สามารถยัดลงกระเป๋าได้พอดี แต่กระเป๋าที่ผมใช้ก็เป็นกระเป๋า backpack ทั่วไปนะ มันก็กินช่องประมาณสักอ่าสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของช่องในกระเป๋าอะสมมติกระเป๋าเราสูงๆหน่อยใช่ไหมเวลาเราเก็บลงไปเนี่ยมันก็จะกินพื้นที่เยอะนิดนึงเป็นเป็นช่วงยาวๆนะครับ แต่มันก็จะมีสล็อตว่างสำหรับใช้เลนส์ตัวอื่นหรือว่าเสื้อผ้าอยู่ แต่ถ้าคุณจะไปใบเดียวแล้วคล่องๆหน่อยนะ มันก็จะต้องจัดสรรพื้นที่ในกระเป๋าเยอะนิดนึงเพื่อให้คุณสามารถที่จะยัดมันลงไปได้แล้วไปคู่กับกล้องกับแบตกับโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์อื่นที่คุณยัดเข้าไปในกระเป๋าด้วยนะครับ และกระเป๋ามันก็ควรจะเป็น backpack นะ ถ้าเป็นกระเป๋าสะพายข้างเนี่ยคุณอาจจะเจ็บไหล่ได้นะครับ ถ้าเกิดน้ำหนักเยอะขนาดนี้นะแล้วยังจะสะพายข้างอีกผมว่าก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นกระเป๋าอาจจะต้องเป็น backpack ครับ ข้อสังเกตอย่างที่สามนะครับที่ผมเจอเต็มๆแล้วก็แอบเซ็งเหมือนกันนะครับ แต่เข้าใจได้ก็คือเรื่องของขนาดฟิลเตอร์มันใหญ่นะครับ ขนาดฟิลเตอร์มันเนี่ยหน้าเลนส์มันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้ามิลนะครับ ขนาดฟิลเตอร์หนึ่งร้อยห้ามิลเนี่ยคือไม่ธรรมดาเลยนะ ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์ที่ผมมีทั้งหมดตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นฟิลเตอร์แผ่นหรือว่าจะเป็นฟิลเตอร์กลมเนี่ยเรียกได้ว่า ใช้กับมันไม่ได้นะครับ มันจะต้องใช้ฟิลเตอร์แบบ ถ้าเป็นฟิลเตอร์แผ่นก็ต้องเป็นแบบอ่า System หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลหรือว่าต้องมี holder ที่มาเกาะหน้ามันอีกอะไรเงี้ยมันก็วุ่นวายผมก็ไม่ได้เอามานะครับแต่ฟิลเตอร์กลมที่มีก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าใหญ่สุดผมคือ แปดสิบสองไอเนี่ยคือ หนึ่งร้อยห้า เพราะงั้นถ้าใครอยากจะใช้ฟิลเตอร์กับเลนส์ตัวนี้นะอ๋อเหนื่อยนิดนึงนะครับราคาก็แพงด้วยแล้วก็ต้องหาฟิลเตอร์เฉพาะที่เป็นหน้าใหญ่ๆด้วยอาจจะหายากด้วยราคาก็สูงด้วย อันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตที่ผมเซ็งกับมันเหมือนกันนะครับแต่ว่าทำไงได้ระยะนี้ก็คือมันเป็นระยะที่ถ่ายสนุกนะครับเพราะงั้นเวลาถ่ายก็คือไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ครับถ่ายรัวๆตรงๆไปเลยครับกับข้อสังเกตข้อที่ สี่ สุดท้ายนะครับคือเลนส์ตัวนี้มาพร้อมกับรูรับแสงที่สตาร์ท สี่จุดห้า ถึง หกจุดสาม นะครับผมบอกก่อนนะว่าเลนส์ระยะแบบนี้รูรับแสงแบบนี้คือปกตินะครับไม่ได้เป็นข้อด้อยอะไรของมันนะครับแต่คนที่ไม่เคยใช้เลนส์ที่มีรูรับแสงแคบๆตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยการถ่ายภาพในช่วงหัวค่ำหรือช่วงเช้ามืดที่แสงมันน้อยๆนะครับคุณจะมาจินตนาการว่าใช้ เอฟ สองจุดแปด แล้วถ่ายอะไรเงี้ยมันไม่ได้นะครับเพราะต้องฝึกใช้งานกับการใช้ shutter speed ที่ต่ำหรือมีวิธีการจัดการกับแสงมืดๆในตอนเช้า มีการใช้ ไอ เอส โอ ที่สูงขึ้นมาประมาณนึง มีการตั้งค่า speed ที่ให้แสงเข้าพอดีนะครับ อันนี้ต้องฝึกในการใช้งานนะครับ แต่ผมเชื่อว่าคนที่เป็นมืออาชีพอยู่แล้ว หรือคนที่ถ่ายรูปเป็นอยู่แล้วเนี่ยเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาหรอก แต่คนที่ใช้ไม่เป็นอาจจะต้องฝึกนะครับว่าทำยังไงเมื่อเลนส์รูรับแสงแคบลงแสงเข้าได้น้อยลง จะต้องให้แสงเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็จะต้องใช้ shutter speed ช่วยด้วย ต้องใช้ ไอ เอส โอ ช่วยด้วยอาจจะต้องมีการปรับตรงนี้ แต่ถ้าเกิดคุณใช้เป็นแสงช่วงเช้าช่วงเย็นที่โพล้เพล้หน่อยก็จะไม่ใช่ปัญหาในการใช้เลนส์ตัวนี้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการถ่ายภาพวิวอ่ะส่วนใหญ่เราก็ไม่ใช้รูรับแสง สองจุดแปด หรอกเราก็ใช้ เอฟ แปด เอฟ สิบเอ็ด อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นใหญ่แต่อาจจะต้องฝึกในการใช้ shutter speed และ ไอ เอส โอ ในการช่วยให้ภาพมันได้แสงที่พอเหมาะครับอ่ะเดี๋ยวมาสรุปกับเลนส์ตัวนี้กันนะครับว่ามันเหมาะกับใครบ้างแล้วก็น่าใช้งานแค่ไหนนะครับถ้าถามว่าเหมาะกับใครก็เหมาะกับคนที่ชอบถ่ายภาพกีฬาชอบถ่ายภาพ landscape ที่ใช้เลนส์ telephoto นะครับในโจทย์รอบนี้ผมยังไม่ได้ถ่ายกีฬาไงถ่ายภาพ landscape เป็นหลักนะครับก็เป็นเลนส์ที่แบบมันมากถ่ายสนุกนะครับทำให้เราอยากไปเที่ยวหลาย ๆ ที่แล้วก็ถ่ายภาพเจาะในหลาย ๆ จุดที่เราไม่คิดว่ามันจะถ่ายได้นะครับอย่างภาพคนพายเรือที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับหรือว่าภาพแบบวัตถุเล็ก ๆ อะไรเงี้ยเราจัดเฟรมไกล ๆ หน่อยถ่ายออกมาเนี่ยโอ้ได้มุมที่สวยมากเหมือนกันนะครับแนะนำว่าถ้าใครยังไม่มีโอกาสลองก็ลองหาวิธีไปลองนะครับอาจจะขอยืมจากทาง Sigma หรือว่าอาจจะเข้าร่วมกิจกรรมที่เขาจัดในช่วงนั้นนะครับคุณก็จะสามารถมาลองยืมเลนส์ตัวนี้ได้นะครับในช่วงเวลาที่เขากำหนดไว้นะครับทำให้คุณไม่ต้องซื้อนะครับก็ไปลองก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบถ่ายวิวอยู่แล้วนะครับชอบแบบเที่ยวอะไรแบบผมเนี่ยผมแนะนำว่าเฮ้ยมันเป็นเลนส์ที่ต้องมีนะครับต้องมีจริงๆแล้วก็น่าใช้งานแต่ราคามันจะแอบสูงพอสมควรนะครับก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทสูงเหมือนกันเป็นราคาที่แบบคิดหนักอยู่นะครับแอบแพงกว่ากล้องหลายตัวด้วยนะครับแต่เรื่องของภาพที่ได้ระยะที่ได้เนี่ยโอ้เป็นข้อแลกเปลี่ยนที่น่าสนใจเหมือนกันอันนี้อาจจะต้องพิจารณาดูนะครับแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าถ้ามีงบอยู่แล้วถ้าชอบถ่ายแบบนี้อยู่แล้วนะครับเลนส์ตัวนี้ก็เป็นเลนส์ที่ให้ความพึงพอใจที่ดีได้รูปที่เยอะนะครับเผลอๆถ่ายวิวนะผมคิดว่าถ้าชอบเลนส์ tele เลนส์ตัวนี้ตัวเดียวจบครับสำหรับคนที่สนใจเลนส์ตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับกับทาง Sigma Photo Thailand หรือว่า Series Digilife Thailand ก็ได้นะครับเขาก็เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเลนส์ตัวนี้นะครับเขาก็ มีเรื่องของการให้บริการนะครับ ทั้งคำแนะนำการยืมนะครับ บางคนก็สามารถยืมได้นะ ลองไปติดต่อยืมก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าจะสนใจพวกโปรโมชั่นอะไรเงี้ยก็ลองสอบถามเขาก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครสงสัยเกี่ยวกับเลนส์ตัวนี้ในการใช้งานนะครับ ก็สามารถสอบถามผมได้ที่ CreatorSchoolThailand บน Facebook แล้วก็ YouTube ครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบคอมเมนต์เรื่องข้อสงสัยเกี่ยวกับเลนส์ตัวนี้ให้สำหรับคอนเทนต์รีวิววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์รีวิวในตอนหน้าด้วยครับผม สวัสดีครับ